ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ ARM LASTWAR New World นี่คือเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้และผู้เล่นอื่นในแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World ผู้เล่นมีหน้าที่ออกตามหาทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มปืน ซึ่งแน่นอนว่าของพวกเนี้ยมันจะมีพวกซอมบี้เฝ้าอยู่ยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชมก็หาทางสู้กับซอมบี้จัดการมันให้ได้ครับยิ่งจัดการเยอะก็ยิ่งดีเพราะเกมเนี้ยซอมบี้เขา drop ของด้วยนะครับและเราก็ได้รับค่าประสบการณ์มาอัปเกรด skill หรือว่าทักษะต่างๆ ให้ตัวละครเราเก่งได้ด้วย และก็ต้องระวังผู้เล่นอื่นเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเจอกันที่ไหนก็ยิงกันได้เลย ยกเว้น safe zone หรือว่าในเมือง ส่วนโหมดการเล่นตอนนี้ก็จะมีเซิร์ฟหลักที่เข้าไปยิงกันฟาร์มของกันนั่นแหละครับ ส่วนใครที่อยากเล่นชิลๆเราสามารถไปเลือกเซิร์ฟเวอร์หรือว่าห้องที่มีคำว่า no drop ก็ได้นะครับ อันนี้คือเวลาเราตายแล้วของจะไม่ตกจากตัวนั่นเองครับ ส่วนคนที่จริงจังหน่อยก็ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นๆได้เลยนะครับ และผมเห็นว่ามันมีโหมดยึดธงด้วยนะ ซึ่งโหมดเนี้ยเขาบอกว่าจะมีการต่อสู้กันที่วันจันทร์และวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับเขาจะมีธงเกิดขึ้นมาในพื้นที่ เราก็ต้องไปทำการยึดพื้นที่ให้ได้ครับ ถ้ากิลของเรายึดพื้นที่ได้ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี สอง เท่า แล้วก็ drop rate เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วันเลยครับ ถ้าเกิดเราดูในแผนที่ของเซิร์ฟเวอร์นั้นเขาจะมีบอกนะครับว่าสู้กันที่ตรงไหน และนอกจากนี้ยังมีอีเวนต์ จี เอ็ม Bounty List ด้วยนะครับ ก็คือไปหาปืนมาให้ได้ตามที่เห็นนี่แหละครับ แล้วไปขายคืนให้กับ จี เอ็ม ได้ด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้ต้องไปติดตามในแฟนเพจของเกมนะครับส่วนต่อมาจะเป็น safe zone สำหรับคนที่เติมพรีเมียมเท่านั้นครับ ก็คือถ้าเกิดเราเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเขาจะให้เราเลือกจุดที่เป็น safe zone ได้เลยทันทีครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดทั่วไปเขาก็จะไปเกิดสุ่มๆตามแผนที่ใช่ไหมล่ะ โหมดต่อมา Hunted Season ใน map เนี้ยจะหลอนเอามากๆเลยครับ แล้วก็จะมีของเซ่นไหว้ให้เราเก็บ เมื่อเราได้ของมาแล้วกลับมาที่ safe zone ของในแผนที่อะครับ เราสามารถแลกของรางวัลจากน้องจอยได้เลยนะครับ มีทั้ง dog tag ของน้องจอยต้องสะสมให้ครบ ห้าสิบ อันก่อน ถึงจะสามารถใช้งานน้องจอยจริง ๆ ได้ แล้วก็จะมีกระเป๋า มี night vision มีเกราะ มีเป้ ก็คือถือว่าโอเคเลยใช้ได้ และข้างๆน้องจอยเนี่ยก็จะมีศาลพระภูมิอยู่ด้วยครับ เราสามารถที่จะแลกพวกบลูพินแล้วก็ไอเทมต่างๆเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ และโหมดสุดท้ายในตอนนี้คือ พี วี พี แบบดั้งเดิม ในโหมดนี้คือลงมายิงกันอย่างเดียวเลยครับ แผนที่ก็ไม่ใหญ่มากพูดถึงการสร้างปาร์ตี้นะครับ เราต้องสร้างก่อนจะลงไปเล่นอ่ะ ดูด้านขวาล่างน่าจะเห็นเนาะ สร้างปาร์ตี้ได้เลยนะครับ จะแบ่งประสบการณ์ไหมแบ่งของรางวัลไหม อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ และที่เหลือท่านผู้ชมก็ชวนเพื่อนชวนอะไรมาเล่นด้วยกันได้เลย ถ้าใครยังไม่มีเพื่อนก็ดูด้านขวาบนครับ ที่เป็นรูปคนสองคนนั่นแหละ เราแตะเข้าไปแล้วก็ทำการค้นหา add พง add เพื่อนกันได้เลยที่นี่งั้นเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นของจริงให้ดูเลยกันละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มของซะหน่อยครับที่เซิร์ฟเวอร์หลักนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่งมาเล่นไงของไม่ค่อยมี ก็เดี๋ยวจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ no drop ก่อนกันละกัน ผมเกิดอยู่ด้านบนเลยครับ แผนที่เกมนี้ใหญ่มากๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาสู้ซอมบี้ให้ดู คือซอมบี้ของเกมเนี้มันไม่ได้น่ากลัวมากนักนะครับ คือระยะการมองเห็นมันค่อนข้างใกล้เห็นไหมเนี่ยผมต้องยืนใกล้มากกว่ามันจะเห็นนะ และเวลาเราโจมตีครับใช้มือเปล่าก็ได้นะ เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวผมถอดอาวุธตีให้ดู คือเราสามารถฟันสวนเขาได้เลยนะครับ เขาจะชะงักและก็ไม่สามารถจู่โจมเราคืนได้ และเกมเนี้ยซอมบี้ drop ของอย่างเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเอยอาหารเอยเงินเอยเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยเราเจอซอมบี้เราโดดใส่ได้เลยไม่ต้องกังวล คราวนี้ผมถอดอาวุธและผมต่อยให้ดูเลย เพราะว่าตอนทุกคนมาเล่นเนี่ยของอาจจะยังไม่มีใช่ไหมล่ะ เราก็เข้าไปต่อยซอมบี้แบบนี้ได้เลยเห็นไหม อย่างที่บอกไหมต่อยจนตุยได้เลยนะครับ สบายสบายไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มมาเล่นเนาะ ส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนมุมมองมันจะมีปุ่ม เอฟ พี อยู่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย เฮ้ย เหมือนผมจะเจอคน ใช่ปะกระโดดหยองแหยงอยู่นะใช่ปะ ไม่รู้ใช่คนหรือเปล่านะครับ ผมมีปืนเดี๋ยวผมจะยิงเขา ไม่รู้คนหรือซอมบี้ลองดู ซอมบี้ตกใจหมดเลยนึกว่าคนงั้นเดี๋ยวลองยิงปืนเล่นดูแล้วกันนะครับ เป็นไง เออปืนก็หาเก็บเอาในแผนที่เลยก็ได้นะครับ ถ้าพูดถึงปืนส่วนใหญ่ที่ผมเจอผมจะเจออยู่บนรถซะมากกว่าอยู่ตามอาคารนะ ผมลองไปฟาร์มตามอาคารดูแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะมีพวกยาพวกอาหารน้ำดื่มอะไรพวกเนี้ยครับ ก็แล้วแต่ดวงแหละมั้งลองวนๆฟาร์มกันดู ผมเดินมาเจอลูกซองด้วยครับผม แต่ว่าซอมบี้มันมาแล้วไงล่ะ หวดเข้าให้ มาสิครับผมซอมบี้ติดกันเองด้วยเยี่ยม <laughs> อย่างที่บอกครับเกมนี้ซอมบี้ไม่ได้โหดมากมายนักยกเว้นบอสนะครับผมเออพูดถึงบอสเดี๋ยวว่าเราไปล่าบอสกันดีกว่านะครับพอดีผมอยู่แถวแถวเมืองที่มันมีรูปกะโหลกพอดีเลยครับกะโหลกนี่คือบอสนั่นแหละพอเดินทางมาถึงแล้วปรากฏว่าบอสมันยังไม่เกิดครับเขามีจุดเกิดบอกเลยแล้วก็มีเวลาอยู่ด้วยนะครับอีกสามนาทีกว่าๆก็จะเกิดแต่ก็ต้องระวังผู้เล่นอื่นที่เขาจะมาล่าบอสด้วยเช่นเดียวกันเนาะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับโดนยิงหลังหักไปเลยครับแต่ว่าผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ที่ no drop ครับก็คือตายแล้วของไม่ตกครับและพอเราเกิดอ่ะเราก็จะเกิดไม่ไกลจากจุดที่เราตายมากนักนะครับผมก็เลยลองเดินกลับมาดักยิงคนเมื่อกี้ดูก็เป็นผลสำเร็จนะครับแต่น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเขา loot ของบอสไปเรียบร้อยแล้วไงผมกลับมาไม่ทันบอสส่วนพวกสัตว์เกมนี้ก็มีให้ล่าเหมือนกันนะครับและกวางของเกมนี้ตอนแรกผมนึกว่าจะวิ่งหนีมันไม่วิ่งหนีนะมันวิ่งใส่เลยนะครับผมไม่ได้มีแค่กวางนะพวกหมีอะไรพวกนี้ก็มีเล่นมาได้พักหนึ่งครับมืดซะแล้วครับโชคดีที่เกมนี้เขามีไฟฉายมาให้อยู่กับตัวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ night vision มาด้วยแล้วก็เป็นไงโอ้โหอย่างชัดเลยครับผมหลังจากที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ยทำให้ผมรู้ว่าเกมนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีพวกอาหารอะไร drop มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวละครเราหิวเร็วเหมือนกันนะแป๊บๆแล้วก็ต้องกินอาหารแล้วนะครับเวลาจะกินก็ดูด้านล่างได้เลยใกล้ๆกับอาวุธของเรานั่นแหละมันจะมีปุ่มกินน้ำกินอาหารอยู่ถ้าไม่เจออาหารก็กดที่ลูกศรนะครับมันก็จะมีรายชื่อของที่อยู่ในกระเป๋าเห็นไหมนั่นแหละก็กดกินได้เลยแต่พูดถึงถ้าเกิดโดนซอมบี้ตีอะแรงมากเลยนะครับโดนประมาณยี่สิบได้เลยครับและมีโอกาสติดเชื้อด้วยนะครับดูด้านซ้ายบนได้ถ้าติดเชื้อเนี่ยเลือดจะลดเรื่อยๆแล้วมันมีสัญลักษณ์บอกวิธีแก้ไขคือให้กินยาอันนี้นะครับยาปฏิชีวนะมันจะสามารถช่วยรักษาได้ส่วนการฝากของท่านผู้ชมต้องมาที่ safe zone นะครับหรือว่าที่เป็นพื้นที่สีฟ้าๆครับหรือว่าจะไปตรงที่มันเป็น เอ ที เอ็ม ก็ได้นะแต่ว่าถ้า เอ ที เอ็ม ไม่มีพื้นสีฟ้าเนี่ยอาจจะมีความอันตรายเกิดขึ้นได้เพราะมันไม่ใช่ safe zone มันต้องมีพื้นที่สีฟ้าๆแบบนี้ครับแล้วถึงจะปลอดภัย คือ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันเอาไว้ฝากเงินอย่างเดียวครับ เราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูเงินสดที่เรามีใช่ไหมแล้วกดคำสั่ง max เลยก็ได้นะครับ แล้วกด enter เพื่อทำการฝากนะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันเสียค่าธรรมเนียมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และใน safe zone มันจะมี Inventory อยู่ด้วยนะครับ หรือกระเป๋านั่นแหละ ถ้าเกิดเราไม่ได้ log off เราอยู่ในเกม เราก็ต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เขายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ เพื่อทำการเอาของมาฝากหรือว่าเอาของมาใส่ในตัว และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งในเกมนี้เลยคือมันมีป้ายรถเมล์ด้วยครับ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดีๆ มันจะมีรถเมล์อยู่ทั่วตามแผนที่เลยใช่ไหม มันเอาไว้ใช้ในการวาร์ปไปไหนมาไหนนั่นเองครับ แต่ว่าต้องใช้เงินด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่สามารถวาร์ปไปตามที่กำหนดได้ครับ หรือไม่ก็เป็น วี ไอ พี อะครับ สามารถนั่งรถเมล์ได้ฟรีครับ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูอีกทีละกัน ส่วนเมืองที่มีรูปประแจกับค้อนแสดงว่ามันมีโต๊ะ craft อยู่นะครับ เราสามารถมา craft ของ craft อาวุธกระสุนต่างๆได้ที่นี่เลยครับ แต่ว่าของก็ใช้อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ทีนี้พอเราเล่นไปเรื่อยๆจนเลเวลตัวละครเรา up อะเราอย่าลืมมาอัปเกรดทักษะด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าให้ความสำคัญกับสิ่งใดก่อน ส่วนตัวละครของเกมนี้จะใช้ฟรีสองตัวครับ คือเพศชายเพศหญิง สถานะจะต่างกันนิดเดียวเท่านั้นครับ ถ้าเป็นเพศชายจะต่อยแรงกว่า แต่ความเร็วจะน้อยกว่านะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะต่อยเบากว่า แต่ความเร็วหมายถึงความเร็วในการโจมตีนะ เออ มันจะมากกว่าครับ ส่วนทักษะเนี่ยจะเหมือนกันสองคนเลย คือจะมีเพิ่มพลังความอึดสูงสุด มีฟื้นฟูพลังความอึด เพิ่มพลังชีวิตหรือว่า Max เอช พี เพิ่มค่าความเหนื่อยหรือว่าพลังงาน ค่าความหิวของอาหารลดช้าลง รวมไปถึงค่าความกระหายน้ำดื่มก็จะลดช้าลงด้วยส่วนตัวละครอื่นๆ พวกนี้เนี่ยจะมีค่าสถานะที่เท่ากันหมดเลยครับ จะแตกต่างกันที่ทักษะอย่างเดียวเท่านั้นครับ อย่างเช่นน้องโรสเนี่ยจะมีทักษะอัตรา drop ดอลลาร์ แล้วก็จะมีความเร็วในการวิ่งครับ ส่วนพี่โรเจอร์คนนี้ก็จะมี skill เพิ่ม drop ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ และอีกอันหนึ่งคือเพิ่มความเสียหายของอาวุธระยะประชิด คนต่อมาน้องจอยคนนี้จะวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขาครับ เพราะว่ามีทักษะเพิ่มความเร็วในการวิ่งระดับ rare เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรากลับไปดูน้องโรสเนี่ยจะเห็นว่ามีเพิ่มความเร็วในการวิ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นระดับ normal คนต่อมาพี่อีธานคนนี้โหดกว่าคนที่ผมเล่าให้ฟังมาหมดเลยครับ คนนี้จะมีความเร็วการโจมตีระยะประชิดระดับ epic หรือว่าสีม่วงเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ความหิวและความกระหายเนี่ยมันลดช้าลงระดับ epic และยังมีความเร็วในการวิ่งระดับ rare อีกด้วยนะครับ ส่วนคนต่อมายูตะอันนี้โกงพอๆกับพี่อีธานเลยครับ เขามีทักษะฟื้นฟูพลังชีวิตระดับ epic มีเพิ่มความเสียหายและความเร็วโจมตีอาวุธระยะประชิด และมีความเร็วในการวิ่งอยู่ในระดับ rare และคนสุดท้ายน้องหลินนะครับ คนนี้จะมีทักษะในเรื่องของกระโดดสูงครับ ไม่มีใครมีทักษะนี้เลยนะ มีน้องเขาคนเดียวครับ และจะมี reload ไวด้วย ซึ่งทั้งสองท่าเนี่ยเป็นระดับ epic หรือว่าสีม่วงเลยนะ และมีอีกอันคือฟื้นฟูพลังความอึดระดับ rare ครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงที่เหลือก็จะเป็นพวกทักษะทั่วไปไง ความเร็วพลังชีวิต ความเหนื่อยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยที่มันเป็นระดับเริ่มต้นนะไม่ใช่สีฟ้าหรือสีม่วง สำหรับตัวละครพิเศษต่างๆเนี่ยจะได้มาจากการเปิดกาชาปองนะครับผมรวมไปถึงพวก skin ด้วยนะเขาก็จะมีตู้แยกเลยครับมี skin แบบเสียเงิน skin ที่ใช้เงินในเกมเปิดได้ มี skin สุดพรีเมียม Red Sun กับ Black Moon นะครับโคตรเท่เลยรวมไปถึง skin ด้วยครับใครมีตังก็ลองมาหมุนดู ส่วนพวกปืนเครื่องป้องกันกระสุนก็มีขายในร้านค้าเช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นลักษณะของการแลกเปลี่ยนครับก็คือเราจะต้องเอาอาวุธที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วนี่แหละมาแลกเป็นเศษเหล็กก่อนนะครับเราถึงจะมีสกุลเงินที่เอาไว้แลกเป็นของเหล่านี้ได้หรือถ้าเกิดใครเป็นสายเปย์ซื้อเอาเลยก็ได้นะครับผมมีขายเพียบส่วนคนที่เล่นจริงจังหน่อยครับไปดูที่ร้านค้าของแนะนำมันจะมีพวกบัตรพรีเมียมอันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะไม่ว่าจะ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเข้าเซิร์ฟ safe zone ได้ด้วยนะครับเกิดใหม่ก็ฟรีใช้รถเมล์ฟรีอีกต่างหากครับยี่สิบแปดวันราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทก็ตกวันละสิบกว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะทีนี้เรามาดูการตั้งค่าของเกมนี้บ้างดีกว่าแอบอยู่ด้านขวาบนเลยครับขีดสามขีดนะครับแล้วก็มาที่การตั้งค่าเข้ามาแล้วก็จะเจอเรื่องของการผูก ไอ ดี ก่อนเลยครับมีการลบบัญชีด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายจะมีการตั้งค่าการควบคุมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นความไวในการหันหน้าจอต่างๆส่วนต่อมาจะเป็นการปรับปุ่มนั่นเองครับเกมนี้คืออยากจะให้ปุ่มไหนอยู่ตรงไหนก็จัดไปได้เลยเต็มที่และสไลด์ลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะมีเรื่องของการเปิด gyroscope ด้วยนะครับส่วนกราฟิกก็ด้านซ้ายเลยครับเมนูที่สามซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปขณะนี้เนี่ยคือปรับสุดทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับส่วนใครที่มาเล่นแล้วไม่ใช่ภาษาไทยก็ลองมาดูที่เมนูภาษาครับเขามีสองภาษาให้เราเปลี่ยนและนอกจากนี้เรายังสามารถเปิดโหมดใช้ไอเทมอัตโนมัติครับเช่น เอช พี เหลือต่ำเท่าไหร่ความหิวความกระหายคือปรับได้เลยเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการเก็บของแบบอัตโนมัติด้วยนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันเนาะใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดู